สมาสตัวนี้นะครับมันมีอยู่สามชื่อชื่อที่หนึ่งก็คือ อุภยตัปปุริสสมาส ชื่อที่สองคือกรรมธารยสมาสที่มีนะเป็นบทหน้า และชื่อสุดท้ายณปุพบทกรรมธารยสมาส สามชื่อนี้ถามว่าเขานิยมชื่อไหน ลองเดา กฤษณพร ตาหวานเชียวนะ ตาหวานเลยนะเรา อ่ะ สามชื่อนี้ลองเดาว่าเขานิยมเขานิยมชื่อไหน ให้เดานะครับ โอ้โออิชิส่งโชคอีกแล้ว ให้เดาให้เดาไม่ใช่รู้ ไอ้หยอย เดาไอ้หยอย
เอ่อกรรมตาย
กรรมธารยสมาสและอะไรอีก มีหน้าเป็นบทหน้าใช่ไหม คิม โสติซา เดา ไปตอบว่าไม่รู้นี่ มันน่าคลานรอบห้องสักสองสามรอบนะ ถ้าตอบว่าไม่รู้นะ เรียกชื่อว่าอะไรครับเขานิยม สุคนตอบได้ไหม ถ้าตอบไม่ได้คลานรอบห้อง ดีเหมือนกันเนอะใคร ใครง่วงนอนให้คลานรอบห้อง อ้าวนะครับ ในหนังสือเขาพาดหัวว่า อุภยตัปปุริสสมาสเนี่ยเขาพาดหัวอย่างนี้อุภยตัปปุริสสมาส ตัวแรกเลย แล้วก็ต่อท้ายด้วยคำว่าหรือกรรมธารยสมาสมีนะเป็นบทหน้า แต่เวลานำไปใช้ สากล สากลคืออะไรสากล ทั่วไป นำไปใช้ทั่วไปเขาใช้ชื่อนี้ครับณบุพบทกรรมธารยสมาส มันจะมีความคล้ายคลึงกันนะครับเดี๋ยว วันต่อไปก็คงจะเจอณบุพบทเหมือนกัน แต่ว่าข้างหลังเป็นพระหุ ทิหิสมาส จะมีความแตกต่างกันนะครับสองตัวนี้คำแปลก็ต่างกัน นะรูปวิเคราะห์ก็ต่างกันนะครับดังนั้น วันนี้เรามาเรียนในเรื่องณบุพบทกรรมธารยสมาสหรือชื่อที่เป็นทางการคืออุภยตัปปุริสสมาสนะครับ มันมีกี่อย่าง มีเท่าไหร่ครับมีสองอย่าง มีสองอย่างคือ หนึ่ง แปลง นะ เป็นอะไรครับ อะ สอง แปลงนะ เป็น อะนะในกรณี ในกรณีอะไร มี สระอยู่หลัง มีสองอย่างนะปุพบทกรรมธารยสมาธินี้มันปฏิเสธอะไรบ้าง มัน ปฏิเสธได้ทั้งหมดนะครับ นะครับตัวนี้เราต้องจำนะครับปฏิเสธ ปฏิเสธได้ ทั้งหมด เนี่ยไอ้ยกเว้นเนี่ยครับเนี่ย ยกเว้นนะครับ กิริยา อาขยาต ยกเว้นตัวเดียว ถ้าเป็นกิริยาอาขยาตห้ามแปลงนะเป็นอะหรือห้ามแปลงนะเป็นอะนะ ที่เหลือแปลงได้หมด ให้จำอย่างนี้ ที่เหลือแปลงได้ทั้งหมดนะครับที่เหลือแปลงได้ทั้งหมด จริงเคยเกริ่นมาเบื้องต้นแล้วนะ อ่าทีนี้ ในกรณีนี้ มันบอกว่าแปลงนะเป็นอะแปลงนะเป็นอะนะยกเว้นกิริยาอาขยาตนี่เรามาดู นะครับ นี่เรามาดู ถ้าเป็นนามนามทั่วไปครับนามนาม นามนามทั่วไปมีอะไรบ้างรูปวิเคราะห์ นะบวกอะไรครับนะบวกปุริโส เท่ากับอะไร เท่ากับอะไรนะบวกปุริโสเท่ากับ เท่ากับอะไรครับ ตอบตอบเร็วอย่าให้เสียเวลา นะปุริโสเท่ากับ นี่ไงครับ เนี่ยคือคำนามทั่วไปนะครับเนี่ยคำนามทั่วไปหรือ นะบวก นะบวกสัตโตเป็นอะไรครับ อ่าอะสัตโต หรือนะบวกอะไรครับนะบวก นะบวกกุลัง เป็นอะไรครับ อะกุลัง อ่านะบวก นะบวกกุศลกุศลังกุศลธรรมาเป็นอะไรครับ อะกุศลังนะนี่นี่ครับ หรือ นะบวก นิจจาเป็นอะไรครับ อ่าเห็นนะ นี่ครับนี่ประเภทประเภทคำนามนะครับเนี่ยประเภทคำนาม อันนี้คือประเภทคำนามนะครับ เอาทีนี้เรามาดูประเภทคำวิเศษณะบ้าง วิเศษณะ วิเศษณะอย่างเช่น เอ่ออย่างเช่นคำว่าคำว่าอะไรปันดิโตนะ นะ นะบวกปัน ดิโตเป็นอะไรครับ อะปัน ดิโต